เจริญพรท่านประธานในพิธีตักบาตร กัลยาณมิตรพิสมัยแสงหิรัญ กัลยาณมิตรพรสันกำลังเอกพร้อมคณะญาติมิตร รวมทั้งท่านผู้มีบุญยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน เราก็หลับตารวมใจของเรา ไว้ที่กลางกายตามและนึกถึงบุญบารมี ความดีทั้งหลายทั้งปวงที่เราสั่งสมมาจนถึงวันนี้ ในครั้งพุทธกาล ในวันฉลองมหาวิหารบุพาราม หลังจากเสร็จพิธีแล้ว มหาอุบาสิกาวิสาขาพร้อมด้วยบุตรธิดา และเหล่าบริวาร เดินชมวิหารต่างๆ มหาอุบาสิกา วิสาขา เปล่งอุทาน ด้วยน้ำเสียงอันไพเราะ ว่าความดำริที่เราปรารถนา จะถวายวิหารทาน ได้สำเร็จแล้ว ความปรารถนาที่เราจะถวาย ต่างเตียงโต๊ะ เป็นเสนาสนะพัน ได้สำเร็จแล้ว ความปรารถนาที่เราได้ถวายภัตตาหารอันประณีต เป็นโภชนาทาน ได้สำเร็จแล้ว ความปรารถนาที่เราจะได้ถวายผ้าไตรอันประณีตเป็นจีวรทาน ได้สำเร็จแล้ว ความปรารถนาที่จะถวาย เนยใสเนยข้นน้ำพันน้ำผึ้งน้ำอ้อย เป็นคิลานเภสัชทานเราได้ถวายแล้ว นางรำพึงด้วยเสียงอันไพเราะ จนภิกษุสามเณรได้ยินได้ฟัง จึงเข้าไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า วันนี้ได้ยินมหาอุบาสิกาวิสาขาร้องเพลง ซึ่งไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน นางวิปริตไปแล้วหรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ธิดาของเรา ไม่ได้ร้องเพลง แต่เธอรำพึงถึงความปรารถนาที่สำเร็จลุล่วงมาได้ที่ตั้งใจจะถวาย ทานบารมีต่างๆวันนี้เมื่อ50 ปีที่แล้ว วันมาฆบูชา 2513 จนถึงวันนี้ครบ50 ปี จากแผ่นดินที่เป็นทุ่งนาฟ้าโล่ง ด้วย กำลังทรัพย์ กำลังใจ หยาดเหงื่อแรงกายที่เราหาทรัพย์มาด้วยชีวิต ได้แปลเปลี่ยนจากทุ่งนาฟ้าโล่ง เป็นสิ่งต่างๆมากมาย ตั้งแต่ภายในวัดของเรา มีทั้งอุโบสถพระไตรปิฎก มีพระเจดีย์ มีมหาวิหารคุณยายอาจารย์ ที่เรียกว่ามหาวิหารผู้กำเนิดวัดพระธรรมกาย ออกมาด้านข้างวัด มีหอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุปาสิกาจันทร์คนรยุง มีอาคาร100 ปี คุณยายอาจารย์ มีอาคารพระผู้ปราบมารเป็นที่พักของคณะสงฆ์หลายพันรูป ออกมาถึงพื้นที่ศูนย์กลางธรรมกายแห่งโลกนี้ มีมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี มีหลวงปู่ทองคำ ประดิษฐานภายใน มีสภาธรรมกายสากล มีมหาธรรมกายเจดีย์ลานธรรม และวิหารคดโดยรอบ ด้านหลังสุดก็เป็น อาคาร 60 ปี เป็นที่ทำภาวนาอย่างต่อเนื่อง มีอาคารหนึ่งไม่มีสอง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นด้วย หัวใจของยอดนักสร้างบารมีทั้งหลาย กาลเวลาล่วงเลยไป 50 ปี กายของเราเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา แต่หัวใจยอดนักสร้างบารมี นอกจากไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว ยังเพิ่มพูน เข้มแข็งมั่นคงยิ่งขึ้นมายิ่งขึ้นไป คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการ ในมหาทานบารมี ที่ท่านผู้มีบุญนักสร้างบารมีทั้งหลายได้ช่วยกัน สั่งสมอบรมมาตลอด 50 ปีที่ผ่านมา